มีฝรั่งมาถามอาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโลกหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มี ฝรั่งบอกว่า have มี อาตมาก็ถามต่อไปว่าไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม tomorrow have or no have ฝรั่งบอก sure exactly tomorrow have แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยังไม่ถึง ก็บอก เมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมี today บอกวันเนี้ย คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อน ไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะ เห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมี เชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผล บุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจ และจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆบางคนเขาทำบุญได้มากนะ แต่เขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีบาปมีบุญมีเขาทำเอาหน้าเฉยๆผู้แทนเขาเอาเงินมาไปทีละ10 ล้านมาหาซื้อเสียง เขาไม่ได้หวังเอาชาติหน้าดอกเขาบอกมันไม่มี แต่บุคคลเช่นนั้นทำบาปก็ได้ 100% มีเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องทำด้วยเหตุนี้ท่านจึงตรัสไว้ในภาละบัณฑิตสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกาย ไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่14ตอนกลางๆหาได้ง่ายภาละบัณฑิตสูตร ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็น structure เป็นโครงสร้างเอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทร ตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาดไปตามกระแสแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทร100 ปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง100 ปีนะไม่ใช่เอามาทุกวัน ส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามคลื่น จะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลยเป็นไปได้ยากมาก พระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้นั้นน่ะ ยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้100 ปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ย ยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้ว บางคนก็มาก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจ เขาเป็นคนพาล พาลไม่ได้แปลว่านักเลงนะ พาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนธการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธพาล ภาษาบาลีนั่นนะอันธพาลนั่นนะ พวกเราก็เข้าใจว่านักเลงไปหาตีชาวบ้านไปหาพาลชาวเมือง คนไหนก็ตามโง่ สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีแม่คอยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจากเทือว่าซั่น นั่นสรุปได้ว่าอันธพาล คนโง่แล้วก็อ่อนแอทาง